สวัสดีครับพวกผมบ๊อบบี้ จริงๆไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลยกลับมาเนี่ย จริงๆผมโซโล่สบายละแล้วผมเพิ่งไปลองอันนี้มานี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูมันง่ายกว่าเล่นแบบปกติเยอะเลยนะ ไม่รู้สิคนอื่นอาจจะมองว่าเล่นยากนะเดี๋ยวผมเล่นดูสำหรับผมมันง่ายกว่าปกติเยอะเลย แล้วกอคลิปไปแบบ ไปคูณ2ดีไหม มันจะได้จบไวๆอะ เพราะคนส่วนใหญ่เขาก็เคยเห็นผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งวิธีผ่านใช่ไหม แล้วเดี๋ยวผมจะกอคลิปพวกคุณ2คูณ3แล้วกันนะเดี๋ยวพวกคุณก็น่าจะได้เห็น ปรับนะ ไม่ชอบเลย เท่ากับมันจะเลื่อนเยอะขึ้นใช่ไหมเท่ากับเงินเราจะได้เยอะขึ้นไม่ต้องปรับคลิปก็ได้มั้งมันไม่มีใครดูจบหรอกจริงๆเขาอาจจะกอคลิปไปซ้ำแต่เท่ากับเราจะได้เงินฟาร์มช่วงแรกแบบไวกว่าเดิม เพราะเลือดมอนมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 50% เท่ากับมันจะมีที่ฟาร์มเงินในช่วงแรกมันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกับเทคนิคที่ผมทำในคลิปที่แล้วเลย มันไม่ต่างกันมาก ช่วงแรกเราก็ต้องพึ่ง Camera Girl กับ เคียวตัวเคียวตัวเดียวเนี่ยนั่นแหละกินนิ่มนะ ตอนนี้เราก็ลองเงินอย่างเดียวละ แต่ผมไม่เข้าใจมันกระตุกอะไรก็ไม่ได้เปิดอะไรนะ โน้ตบุ๊กกาก จริงๆไม่ต้องมีตัวนี้ก็ได้แต่ไม่รู้สิผม ชินละมันดีสำหรับผมอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นก็ได้แต่สำหรับผมมันดี ตอนนี้เราก็รออัพพยายามอัพตัวคนให้เต็ม ที่เสียงสองเลยแต่อันนี้จะถึงมากเลยกดต้องดูต่ำ เสียงระเบิดเกมนี้ดัง ดังได้ไงก่อน เราผิดทั้งหมดแล้วนะ <laughs> กินดี แต่เท่ากับตอนนี้เราจะชินแล้วเราจะไม่ต้องห่วงตัวไหนจะผ่านแล้วเพราะเราสามารถผ่านไปได้ง่าย นี่ขนาดพวกโถส้วมพวกนี้มันเลื่อนเยอะขึ้นกว่าเดิม 50% นะสำหรับทีมนี้ผมมองว่ามันจะเป็นทีมที่เล่นได้เรื่อยๆมันอาจจะง่ายกว่าเล่นแบบปกติแล้วกันนี่ไม่ต้องห่วงอันตอนนี้ไม่ต้องห่วงอะไรมาก เดี๋ยวพวกตัวรถไถพวกนี้จะเคลียร์สนามเอง เห็นไหม ช่วงนี้เราก็พยายามเก็บตังค์ให้ได้120,000 120,000ปุ๊บเราก็วางไว้เลยเตรียมไปเลยก็ได้นะ เราไม่ต้องไปพะวงกับตรงโน้นเราสามารถวางได้ตรงนี้ได้เลย รีบเติมกันดิ เอ้ยเร็วๆ เสร็จนี่แล้วตอนนี้ก็จะโดนเคลียร์ นี่เห็นไหม เพราะแรงมันเนี่ยถึงตรงนี้แหละ จากนั้นเราก็รออัพอย่างเดียวเลยง่ายกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมหรือเปล่า แต่มันก็ต้องอาศัยทีมที่แบบมีของระดับหนึ่ง ถ้าแบบทีมโบเบโบเบมันตัวแตก อะไรเนี่ย มีห่างๆกัน ตอนนี้ก็กด auto auto ได้เลยนะมันไม่มี auto เดี๋ยวกดอัปเกรดออได้เลยมันไม่มีอะไรให้เราอัพหรอก เป็นคลิปสอนในคลิปสอนอีกทีหนึ่งเหรอไม่ใช่มันไม่ได้ไหม แปลกว่ะเอาไปเป็นคลิปในคลิปอีกทีหนึ่งเหมือนแบบ มาลองให้ดูวิธีแบบถ้าเราบวกเพิ่ม มันทำให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอ่ะจริงๆใช้วิธีเดิมวิธีอันแรกก็ได้นะแต่แค่มันจะยากขึ้นในระดับนึงแต่แบบนี้ใช้ได้เชื่อผมไม่ใช่ผมเดี๋ยวผมไม่ใช่สิ แบบนี้ก็ชิวเห็นไหมมัน ก็ชิวชิวกว่าแบบแรกเยอะ อาจจะเพราะทีมผมมันพร้อมด้วยแหละ อีกมันก็มีจริงๆไม่ต้องเปิดเลือดมองเพราะเราไม่ได้สนใจมองหรอก อัพเต็มแล้วก็รอเงิน15 ล้าน จริงๆใช้วิธีที่ผมบอกก็ได้นะถ้าเราไม่มีทีวีเราถ้าคุณมี6ช่องอะคุณไม่มีทีวี ทีวีอัปเกรดทีวีแมนคุณไปใส่เป็นทีวีแมนปกติก็ได้เพราะทีวีแมนปกติมันวางได้หลายตัวคุณก็วางไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ถ้าคุณมีนะคุณมีนี่ก็ทีวีแมน หรือไม่คุณถ้าคุณไม่มีคุณก็เล่นวนได้วางตรงนี้ไปวางตรงนี้ วนเหมือนอันแรกที่ผมเคยบอก คิดก่อนแต่เสียงก็รำคาญเลย ผมเพิ่งไปดู อันนี้มาผม ดูลุงไนท์ ผมเพิ่งไปเป็นลิงนะตอนนี้กลับมาเป็นคน จริงๆตอนนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วเพราะนู่นจนกว่าบอสจะโผล่มาเราก็ทำอะไรเรื่อยๆกัน เพราะเราก็ make sure แล้วเราชนะอยู่แล้ว น่าจะได้เงินเพิ่มขึ้นมานิดนึงแหละแบบที่ผมเล่นอะ ปกติไอ้ที่ผมเล่นถ้าผมใช้ปกติผมจะใช้เป็นแบบเงินต่อ wave ได้น้อยลงแล้วก็ แค่นั้นอะมันจะได้ 1.1 อันนี้ผมใช้เป็น เงินต่อ wave ได้น้อยลงจะได้ 1.1 ใช่ไหมแล้วก็จะได้อันนี้จากมอนเลือดเพิ่มอีก 50% จะได้มาอีก 0.2 เท่ากับเราเป็น 1.3 แล้วก็มันไม่ได้คูณแบบเอา 1.3 ไปคูณกับคูณ2เลยนะตอนเนี้ยเซิร์ฟเวอร์มันคูณ 1.5 ใช่ไหม 1.5 คูณไปคูณ2ก็บวกอีกเท่าไหร่วะ ขอวางกันเดี๋ยวเล่นจบกันเดี๋ยวคำนวณให้ เดี๋ยว มันอัปเกรดไม่ได้ด้วยซ้ำ เดลี่ นี่ 2.8 จะได้ 21,000 ใช่ไหม ถ้ามีคูณ3ผมจะได้เกือบ 25,000 เลย มาเดี๋ยวผมจะคำนวณให้คร่าวๆอันนี้คือ 1.5 นะ 1.5 ดั้งเดิม เท่ากับคูณ 5เอาเรามี5ตั้งต้น5นะเรามีคูณ2อันเนี้ยคือตั้งต้นเดิมๆคูณ2คือ2ใช่ไหม แต่ให้เราตีไปว่ามันเพิ่มมาอีก1อ่ะ 1.5 นะมีคูณ2เพิ่มมาอีก1เท่ากับ 2.5 แล้วผมได้จาก ไอ้ modify ที่อะไรเนี่ย ได้มาอีกนี่เราจะนับจากตัวหลังอ่ะถ้าคูณ2ให้นับข้างหน้าเป็น1อันนี้เราจะได้3 3บวก5เป็น8อ่ะอันนี้คูณ2ตัวข้างหน้าที่เป็น2 0.8ใช่ไหมง่ายใช่ไหมคำนวณแบบนี้ เอาจริงคนอื่นอาจจะรู้แหละ ผมชงโง่ไปนั่นแหละ แต่ ผมตังหงิดใจกับการอัปเกรด ถ้าคุณผมได้คนที่ 7,000 อ่ะ 7,000 กว่า เพราะผมเพิ่งมาฟาร์มช่วงหลังๆ เพราะผมขี้เกียจ เนี่ยคุณจะเห็นว่าอัปเกรดคอร์สเว้ย แล้วคุณจะแปลกใจใช่ไหมเหมือนเขาลืมอ่ะ เมื่อเขาก๊อปปี้แต่เนี้ยมาจากพวกทีวีอะไรสักตัวแล้วเขาเอามาวางไว้เขาลืมว่า อัปเกรดคอร์ส อัปเกรดไททันทีวีแมนมาอัปเกรดไม่ได้เว้ย ถ้าเข้าไปในเกมมันวางได้ครั้งเดียวมันไม่สามารถอัปเกรดหรือทำอะไรได้เพิ่มแล้ว ผมก็เลยแบบแม่งๆนะ จริงๆตอนนี้ผมจะเก็บซื้อคิริโตะ เนี่ยนี่ก็คิริโตะนะอันนี้คิริโตะร่างแรก นี่คิริโตะร่างสองเนี่ย มันดูยังไงก็ไม่เหมือนกันว่ะ เปลี่ยนชุดเหรอ Cover boost the unit support เป็น support ด้วย อันนี้ก็ support อันนี้ก็ support พวกไททันนี่เป็น support หมดเลยนะ มีติด support นะไอ้แค่นี้ติดทุกอย่างเลย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ toilet will die damn เก่งเกิน ก็นั่นแหละอย่างที่ว่าแล้วก็ ถ้า pet shop อ่ะผม ถ้าเป็นมือใหม่อ่ะผมแนะนำอันนี้เหมือนกันอยู่นะคุณไม่ต้องไปสนใจไอ้ Camera Strider TV Woman หรือ Last Speaker เลย คุณแค่สนใจ เนี่ยสามอย่างเนี่ย กับอันเงินเริ่มต้นด้วยอ่ะ คุณได้ 5,000 ใช่ไหมคุณมาซื้อนี่คุณมีนี่ตัวเริ่มต้นแล้วคุณซื้อนี่ เนี่ยชีวิตคุณจะง่ายละ มีสองตัวเนี่ยคุณจะผ่านหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งได้อยู่แต่สองสองผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้ไหมแต่คุณมีตัวนี้ตัวนี้อ่ะ คุณจะได้ตัวนี้อ่ะคุณจะได้สไตเดอร์มา เท่ากับคุณจะมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ Last Speaker ในแพ็คเริ่มต้นอ่ะ Last Speaker คุณจะมีตัวนี้แล้วคุณก็ได้ TV Woman เนี่ยคุณจะได้ครบเลย5ตัว แล้วคุณก็จะได้คูณไป Daily Case เนี่ยเปิดกล่อง หมุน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  ไม่ต้องไปหวังเงินไหมเงินสำหรับผมในกล่องคือของโง่ๆอะ จากใจเลยต่อให้คุณได้ 50,000สำหรับผม 50,000 ยังไม่คุ้มเท่ากับได้คูณประมาณ2ชั่วโมงอะ เพราะ2ชั่วโมงคูณ2ชั่วโมงผมไปลง ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่คุ้มหมดแหละได้แล้วก็คุ้มแต่สำหรับผมอะ ซึ่งเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว 50,000 นี้ไม่เทียบเท่ากับ คูณ2ชั่วโมงเพราะคูณ2ชั่วโมงหนึ่งผมไปลงอ่ะ ผม คูณ2ชั่วโมงหนึ่งผมไปลงผมได้เกือบแสนอ่ะ ใช่ผมได้เกือบแสน ตอนเนี้ยตอนคูณ5ถ้าไม่มีคูณ5ก็หักลบก็เหลือ 70,000 อ่ะ 70,000 ประมาณ 60,000 70,000 แต่ถ้ามีคูณ 1.5 นะผมจะได้ประมาณแสนกว่า ต่อชั่วโมงถ้าลงนะเพราะผมจะจบรอบประมาณ8นาทีถึง10นาทีอะต่อรอบอะ จริงๆไม่มีอะไรเล่นผมไปเล่นเป็นอันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย อันเนี้ยผมไปฟาร์มช่วงก่อนเลยเนี่ยคุณจะเห็นผมใส่หนักมาก ผมฟาร์มเงินเนี่ยจนมันมีอัปเดตมา ผมฟาร์มแบบเนี้ยฟาร์ม 1.2 1.2 จนมันมีอัปเดต chapter ใหม่มาผมก็เลย ถ้าฟาร์มมันเนี้ยฟาร์ม2ที่ผมมีอ่ะมันจะได้รวมๆประมาณ4 3-4 พันเว้ย10นาที 3-4 พัน กับให้เทียบกับด่าน chapter ล่าสุดอ่ะ10นาที 20,000 ตอนเนี้ย 21,000 10นาที ต่างกันเยอะเยอะนะ ถ้าชนะเราได้เท่าไหร่ ชนะเราได้ 7,500 ใช่ไหม แต่ถ้าเนี้ยชนะ สมัยเมื่อก่อนอ่ะ อันนี้ชนะเราได้ 1,200 ต่างกันเราฟ้ากับเหวเลย chapter 3อ่ะเอาจริงๆถ้าไม่มีของมาฟาร์ม chapter 3นะ chapter 3ก็ได้ 2,700 อ่ะ แต่นั่นแหละ อันดีที่สุดก็ยังคงเป็น chapter 4นะจ๊ะ 7,500 อันจริงๆถ้าคุณแพ้คุณจะได้ประมาณ 7,000 เพราะผมเคยแพ้หลายรอบตอนที่ผม ลองเล่นใหม่ๆผมแพ้บอสเพจสุดท้ายนั่นแหละ ผมโดนไอ้ Speaker Titan นั่นแหละชนตึก <laughs> เนี่ยมันจะได้ประมาณ 7,000 ไว้ถ้าเราแพ้7,000 ในที่นี้ หมายถึงผมมีคูณนะถ้าคุณไม่มีคูณคุณน่าจะได้ประมาณ 3,500 มันก็จะได้ครึ่งหนึ่ง ซึ่ง ครึ่งหนึ่งมันก็เยอะ เยอะกว่าด่านอะข้างบนแต่มันแค่นาน มันก็ไม่นานแบบ15 wave 25 wave ขนาดแหละ ก็ มีอะไรสงสัยก็ ถามมาได้ ถ้ารู้จะตอบ ถึงไม่รู้ก็จะตอบเหมือนกันแหละ <laughs> เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับแค่ผมแค่มาลองทดลองเล่นเล่นเล็กๆน้อยๆแหละเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้ะเจอกัน